วันนี้ผมมีนี่ครับ คลิปหนีบแว่นของโบโซเนอร์ครับ ตัวเล็กนิดเดียวแต่มากประโยชน์ใช้สอย เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูครับ เคยไหมครับ เวลาขับรถแล้วเนี่ยเราจะหยิบแว่นกันแดดมาใส่เนี่ยเวลาแดดจ้าๆเนี่ยแล้วเราหาแว่นไม่เจอ ผมมีตัวนี้ครับ คลิปหนีบแว่นโบโซเนอร์นี่ ตัวเล็กนิดเดียวแต่มากประโยชน์ใช้สอย ผมจะมาแกะกล่องให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับ ตัวคลิปนะครับเป็นพลาสติกสีดำเงา นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลิปที่สำหรับไว้หนีบตรงที่บังแดด ค่อนข้างแข็งแรงเลย ตัวที่หนีบเองเนี่ยสามารถหมุนได้รอบตัวเลยเนี่ยสามร้อยหกสิบองศา นะครับ เวลาใช้เนี่ยเราก็แค่ง้างตัวหนีบคลิปขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเอาแว่นตรงนี้มาหนีบตรงนี้ดู แค่นี้เองง่ายๆ เวลาที่อยู่บนที่บังแดดมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ เวลาใช้งานเราก็แค่ดึงแว่นออกมา แค่นี้เอง จริงๆมัน หนีบอย่างอื่นได้ด้วยอย่างพวกบัตร บัตรเติมน้ำมัน บัตรคีย์การ์ดที่เข้าหมู่บ้าน ก็เวลาขับรถ เวลารีบเร่งอะไรเงี้ยเราไม่ต้องก้มหา ซึ่งมันจะเป็นอันตรายกับเราเอง เราก็แค่หยิบบัตรหรือหยิบแว่นออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมมาที่รถละ เดี๋ยวจะมาติดให้ดูว่าติดยังไงดี นี่ผมเลือกหนีบตรงนี้ก่อน เพราะว่าสะดวกส่วนส่วนใหญ่ก็จะหนีบตรงนี้ นี่ก็แค่ดึงนี้มาเบาๆครับ หนีบบัตรได้ ดึงใส่แว่น นะครับ ใช้ได้ เวลา ขับเนี่ยมันกระพือแรงๆหรืออะไรเนี่ย ไม่หล่นนะครับเนี่ย เนี่ยเราสามารถจะหนีบฝั่งนี้ก็ได้ หรือจะหนีบฝั่งนี้ก็ได้ เพื่อไม่ให้เกะกะสายตานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจคลิปโบโซเนอร์ขาจับแว่นตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลของเพจ Autopro ได้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ